พวกผมชื่อวงว่า Bodyslam พวกผมอะ มาหาประสบการณ์ชีวิต ด้วยการมาเล่นให้น้องๆได้ดูมันเป็นเหมือนการ สร้างพลังงานให้กับพวกผมอีกทางหนึ่งถ้าสมัยก่อนมีเทป จากหน้า บี ส่วนใหญ่เป็นเพลงที่พวกเราอยากเล่นทั้งนั้นเลย แต่แค่ไม่มีโอกาสวันนี้เลยเป็นโอกาสที่ดีที่จะ ได้เล่าได้เล่นเพลงต่างๆเหล่านี้ ตัวพวกเราเองเนี่ยไม่ได้บอกว่าเราจะตั้งใจทำแค่ เพลงโปรโมท สามสี่ เพลงแล้วเพลงที่เหลือเราก็ทำอะไรก็ได้จริงๆแล้วเราตั้งใจที่จะ แต่ง ทำในทุกๆเพลงให้ดีที่สุดวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวแบบนี้ฮะ เรื่องราวแบบนี้ที่เราจะมาเล่าเบื้องลึกเบื้องหลัง ครั้งนั้นครั้งแรกที่ผมจำได้เลยคือโอ้เราออกอัลบั้มเราออกเพลงเนาะแล้ว มีคนสนใจ มีคนร้องตามได้ มันเป็นเหมือนเสียงผมใช้ว่าเสียงสวรรค์เลย ถ้ามีคนบอกผมว่าอายุสิบแปดหรือสิบเจ็ดตอนตั้งวงกับปิ๊ดว่า เนี่ยเดี๋ยวจะได้อยู่วงเดียวกันแล้วก็ มาเล่นดนตรีกันแบบนี้จนถึงอายุสี่สิบกว่า เราก็ มึงบ้าปะเนี่ย
สุดท้ายในเธอสุดท้ายก็ไม่มีเธอเธอมันเหงาแม้ค่ำคืนที่มันมืดมิดไม่มีใครรู้ว่ามีเธอเธอคนเดียวที่อยู่เสมอขอบคุณที่มาด้วยกันจนถึงวันสุดท้าย ขอบคุณที่มาด้วยกันจนถึงวันสุดท้าย
Bodyslam The B Side Session นะครับไปเล่าเรื่องผ่านบทเพลงผ่านเรื่องราวของพวกเราตลอด ยี่สิบ ปี